เที่ยวคนเดียวเหงาไป
วันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศ
พาแฟนแม่ไปเดทซะหน่อย
ตื่นเช้ามาอากาศเย็นๆ เหมือนฝนกำลังจะตกอีกแล้ว
วันนี้มีธุระนิดหน่อย เริ่มจากไปที่กรมที่ดิน
พอโอนที่ดินเสร็จก็ไปดูที่ดินต่อ
ที่ดินตรงนี้พ่อซื้อให้ลูกๆ นี่ก็ช่วยพ่อออก ยี่สิบ บาท
ตั้งแต่ลาออกจากงานมาพ่อก็เลี้ยง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่ดินตรงนี้มีสวนยาง แล้วก็มีลำไยด้วย
ลำไยออร์แกนิกธรรมชาติสุดๆ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ
บรรยากาศตรงหน้าที่ดินก็จะเป็นทุ่งนาแบบนี้เลย
สวยมาก ทำธุระเสร็จแล้วก็ไปเดทกับพ่อต่อ
วันนี้จะไปกันที่อำเภอปัวจังหวัดน่าน กับคาเฟ่น่ารักน่ารักวิวทุ่งนา
ผามกาแฟ
นาเขาเราน่าน
บรรยากาศคาเฟ่คือน่ารักมาก
ดูอบอุ่น
เหมือนบ้านคุณตาคุณยายเลยค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันง่ายๆ
ที่ได้อยู่กับคนที่แม่รัก
และเราก็รักเหมือนกัน
พ่อ ตอนวัยรุ่นพ่อได้มาเที่ยวอะไรแบบนี้ไหม
ไม่ได้เที่ยวเลย พ่อก็เล่นกีตาร์แล้วก็แต่งเพลง
อืม ไหนพ่อร้องเพลงให้ฟังนิดนึงหน่อย
ชีมัวชีหาตัวชัวก็ลี
แปลว่า ไม่มีเวลาไปหาคุณเลย ภาษาที่พูดเมื่อกี้คือภาษามงนะคะ จบละแม่โทรมาตามกลับบ้านก่อนนะ